สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงมานะครับเลี่ยมเงิน นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่สวงเลี่ยมเงิน หลวงปู่สวงนี่เด่นมากเลยนะนะครับเรื่องโชคลาภนี่ นะครับเด่นมากเรื่องโชคลาภหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดินหรือบางท่านก็เรียกเทวดาเล่นดินแล้วแต่ นะครับ ท่านถือว่าเป็นเกจิดังของภาคอีสานท่านหนึ่งนะหลวงปู่สวงเนี่ย หลวงปู่สวงนี่เป็น เขาเรียกว่าไง เป็น เอ่อด้วยด้วยอุปนิสัยท่านเนี่ยท่านเป็นคนสงบเงียบพูดน้อยนะครับรักสันโดษ นะครับ จึงไม่ค่อยมีใครรู้หรอกความเป็นมาของหลวงปู่สักเท่าไหร่นะแต่ชาวบ้านก็จะ รู้จักท่านในรูปของนักบวชเชื้อสายกัมพูชา นะครับท่านก็จะออกธุดงค์ ตามพวก เทือกเขาพนมดงรักนะครับข้ามไปมาระหว่างสองประเทศนะฮะ ชาวบ้านก็จะเรียกขานท่านตามภาษากัมพูชาว่า ลูกตะเบาะ ลูกอ้อเบาะ นะครับประมาณนั้นแหละนะครับนี่เป็นภาษาภาษากัมพูชานะครับก็ความหมายก็หมายถึงพระดาบสผู้รักษาศีลนะครับผู้มีเมตตาธรรมสูงนะครับ แต่คนไทยเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเทวดาเล่นดินก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่ ก็ถามว่าหลวงปู่สวงนี่ท่าน เป็นพระที่ไม่ยึดติดนะครับ เวลาท่าน มีใครเอาของไปถวายท่านเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะก่อกองไฟท่านชอบก่อกองไฟสังเกตนะครับเราจะเห็นท่านชอบก่อกองไฟเวลามีใครเอาอะไรไปถวายเนี่ยนะครับท่านจะโยนเข้ากองไฟเลย นะครับก็วงบอกถึงท่านไม่ได้ยึดติดอะไร นะครับท่านไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับนี่เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ แล้วข้างหลังก็ฝังตะกรุดสามดอกสวยดีอ่ะนะครับแล้วก็ องค์นี้เขาเลี่ยมเงินมานะครับหลวงปู่สวงครับ ผมส่องดูแล้วก็คมชัดดี นะครับ เทวดาเดินดิน นะครับผมชอบพูดเทวดาเดินดินนะ นะครับแต่บางท่านก็เทวดาเล่นดินก็แล้วแต่ นะครับนี่เขาเลี่ยมเขาเลี่ยมเงินมานะครับเลี่ยมเงินมานะครับ เลี่ยมเงินหนาๆเลยข้างหลังมีตะกรุดสามดอก นะครับข้างหลังมีตะกรุดสามดอก สวยนะฮะสวยดี นะครับเด่นด้านเมตตามหานิยมโชคลาภหลวงปู่สวงเนี่ย นะครับเด่นด้านเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผม ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงมาถ่ายให้ชม นะครับ ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ